สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คิดได้แล้วนะคะว่ากลับมาอัดไพ่ คนที่คบคิดอย่างไรกับเราต่อดีกว่านะคะ ก็เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ปกติธรรมดาแล้วไพ่สามเหรียญเนี่ย ครูต้องบอกเลยว่า เท่าที่ครูเจอมานะไพ่สามเหรียญเนี่ยจะเป็นไพ่ที่ให้ความหมายค่อนข้างดีในเรื่องของความรัก ในตำราเขาใช้คำว่ารักอย่างเดียวไม่เพียงพอนั่นก็คือหมายถึงว่าก็ต้องมีการสร้างอนาคตไปด้วยกันดังนั้นในกรณีคนที่มีความรักอยู่คบหามีแฟนดูใจกันอยู่หรือเป็นสามีภรรยากัน แล้วถ้าได้ไพ่สามเหรียญ มันแปลเป็นในลักษณะตรงที่ว่า เขาอาจจะมีความวิตกกังวลมีความเครียดในเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือหน้าที่การงานนะคะการทำงานหนักไปหรือถ้าเกิดในคนที่เป็นแฟนกันแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วอาจจะต้องดูในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะว่า ในเรื่องเกี่ยวกับการรับผิดชอบในเรื่องครอบครัวในเรื่องการเงินเขาทำหนักอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าเราทำเท่าๆกันแล้วทีนี้ก็ต้องมาดูว่าในเรื่องการงานของเขาเนี่ย มันหนักมากจนทำให้เขาเครียดคนที่ทำงานทำให้เขาเครียดหรือเปล่าเป็นเพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะคะสามเหรียญเนี่ยมันจะเป็นไพ่ของการทำงานหนักและมีความจริงจังคือบางทีมันเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะวางโครงการอะไรต่างๆไว้มากมายในหัวซึ่งบางทีมันก็เป็นเหมือนกับว่าตั้งใจจะทำโครงการนั้นซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับในครอบครัวเกี่ยวกับตัวคุณเองลูกหรือแม้แต่อนาคตของเขากับพ่อแม่ญาติพี่น้องเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่มีความจริงจังนะคะก็อาจจะวางแผนไว้หลายๆเรื่องและในช่วงนี้นะคะเกิดทำไม่ได้หรือมองไม่เห็นอนาคตว่าทำไปแล้วมันจะเป็นอย่างไรก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับตัวเองสันโดษสักระยะหนึ่งแต่ วิธีสังเกตถ้าเกิดว่าเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะมันจะไม่ใช่ว่ามีไพ่สามเหรียญใบเดียวนะคะมันจะต้องมีไพ่มาประกบรอบข้างที่ทำให้เห็นว่าเขาเครียดยังไงบ้างแต่ทีนี้ถ้ามันเป็นหัวกลับ ก็คือหมายถึงว่าเขาหมดกำลังใจไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าทำดีให้กับเราเนี่ย แล้วเราก็ไม่เห็นความดีคือในบางคนอาจจะบอกว่าทำความดีตอนไหนไม่เห็นเลยคือในเรื่องที่เขาทำให้เราเนี่ยเราอาจจะต้องการหรือไม่ต้องการอันนี้ก็ต้องไปดูในบริบทของแต่ละคู่นะคะเพียงแต่ในหน้าไพ่อะถ้าเป็นสามเหรียญหัวกลับมันจะเป็นการบ่งบอกว่า เขารู้สึกท้อใจละเขารู้สึกเหนื่อยละมันเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเหนื่อยกับเราเหนื่อยใจตรงที่ว่าทำแล้วเราไม่เห็นความดีของเขาหรือ เขามีปัญหาในเรื่องการงานหรือเรื่องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้มันก็กระทบจิตใจทำให้เขามีความรู้สึกว่าท้อแท้ช่วงนี้อยากอยู่คนเดียวไม่อยากจะทำอะไรนะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะก็ขอให้ Have a nice day ทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ